มอนไดไนคุณก้องชิง ตอนนี้ผมอยู่ที่นิฮงบาชินะครับ มาดู Innovation เจ๋งๆ ที่จะทำให้คุณเห็นได้ในกลางคืน เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ สามารถป้องกันภัยและอาชญากรรมต่างๆ ได้นะครับ เราไปเห็นกันชัดๆกันดีกว่าครับ ทางนี้ครับ
แหมพูดแบบนี้ก็น่าสนใจแล้วครับมันคืออะไรเนี่ยจะได้มองเห็นชัดๆ โอ้โหคุณฟูจิของเราแอบด้อมด้อมมองมองอะไรอยู่ระวังคนอื่นเข้าใจผิดว่าโปนโจรเอ้ยโจรปล้นนะครับมาแบบมืดมืดมองไม่ชัดแบบเนี้ย เอาแล้วสิคุณฟูจิของเราเจอของจริงเข้าแล้วหรือว่าจะเป็นเจ้าพ่อยากุซ่าจองตั๋วด่วนขอกลับไทยก่อนนะครับ
こんにちは、藤崎さん。お元気ですか？
あ、こんにちは。え、どうやって僕知ったんですか？はじめまして。
อะโธตกอกตกใจหมดนึกว่าใครที่แท้ก็รอคุณฟูจิอยู่นี่เองเฮ้อใจหายหมด
うん。今ちょうどこの鮮明化技術を使ってはっきり見えてましたよ。
โอ้รู้ได้ไงบอกว่ารู้ดูจากจอนี้ โอ้ ตกใจเลยอ่ะはじめまして、よろしくお願いします。
はじめまして。よろしくお願いします。
秋田です。あ、よろしくお願いします。先ほどその暗闇で僕を見たのはどの機械か見てますか？
この機械です。
これですか？
そうです。
เครื่องนี้ไง เครื่องแก้ไขภาพ
นี่ก็คือ Innovation เครื่องแก้ไขภาพมันคือ Innovation สุดล้ำล้ำล้ำที่ยังไม่เคยปรากฏขึ้นที่ไหนมาก่อนเพราะ Innovation เครื่องนี้สามารถแก้ไขภาพได้ทุกสภาพไม่ว่าจะมืดหมอกหรือควันลงจัดหรือจะเป็นภาพที่เจอฝนกระหน่ำจนมองไม่เห็นแต่ Innovation เครื่องช่วยแก้ไขภาพจะทำให้คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนโอ้โหสุโขยเอ่อนวัตกรรมเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยยิ่งขึ้นทีนี้ล่ะขโมยกระโจนมาด้อมด้อมมองมองยามค่ำมืดดึกดื่นรับรองไม่พ้นสายตาของ Innovation เครื่องแก้ไขภาพแน่นอน นอกจากนี้กรมการดับเพลิงประเทศญี่ปุ่นยังได้นำ Innovation เครื่องแก้ไขภาพไปช่วยในการดับเพลิงเนื่องจากเวลาเกิดเพลิงไหม้มีหมอกควันทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ค่อยดีแต่ Innovation เครื่องแก้ไขภาพนี้จะเสกเวทมนต์ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้ภาพมองเห็นได้ชัดขึ้นทำให้สามารถช่วยเหลือผู้คนได้โอ้โห โง่เจ๋งเลยอ่ะ
えっと、技術っていうのは、
はい。
その一番最初の技術っていうのはどんなものだったんですか？
えっと、一番最初はですね、
はい。
あの、夜のですね、
はい。
あの、車のナンバープレートを読み取りたいという、あの、ニーズがありまして、
おー。はい。はい。
で、それに対して我々は、えっと、このアルタワンという製品を作って、
はい。はい。เริ่มต้นเนี่ยมาจากไหนเป็นยังไงครับบอกว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่ามันจะเป็นกล้องนะครับที่ใช้นะครับถ่ายทะเบียนรถนะครับเพราะว่าอาจจะมีรถที่ขโมยไปนะครับแล้วก็อยู่ในที่มืดและยิ่งขับเคลื่อนอยู่เนี่ยจะถ่ายได้ยากมากก็ประสบความสำเร็จในการผลิตเครื่องนี้มาได้ครับปัจจุบันนี้ก็เลยสร้างเครื่องที่ชื่อว่า Alter One ขึ้นมา
ไม่เพียงเท่านั้น Innovation เครื่องแก้ไขภาพยังมีความล้ำในการแก้ไขภาพในที่มืดหรือภาพสลัวสลัวมองไม่ค่อยเห็นจะเป็นภาพใต้น้ำที่มีความขุ่นมัวก็สามารถแก้ไขให้ชัดเจนขึ้นได้อีกด้วยยังเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งยังไม่หมดเท่านี้สำหรับ Innovation เครื่องแก้ไขภาพก็ยังสามารถนำมาใช้ในงานด้านการแพทย์อีกด้วยว้าวอะไรจะล้ำปานนี้เนื่องจาก Innovation เครื่องแก้ไขภาพสามารถตรวจเส้นเลือดตามร่างกายของเราหรือจะละเอียดกว่านั้นก็ได้เช่นการตรวจเส้นเลือดใหญ่ในดวงตาและล่าสุดวงการแพทย์ประเทศญี่ปุ่นได้นำ Innovation เครื่องแก้ไขภาพมาช่วยในการตรวจหาเซลล์มะเร็งควบคู่กับเครื่องมือแพทย์เนื่องจากเครื่องแก้ไขภาพที่จะทำให้ภาพในการตรวจชัดเจนยิ่งขึ้นรับรองว่าไม่พลาด
えっと、ナイトショットと普通のカメラとどう違うんでしょうか？
はい。えっと、ナイトショットですと、えーこんなに綺麗に色はまず出ないんですね。
はい。はい。อ๋อ 白黒みたいな
それからもう一つはな、そうですね、シンクロみたいに見える。
อืมครับก็ถามนะครับเอ่อว่าเครื่องนี้มันต่างจากเครื่อง Night Shot ยังไงนะครับก็คือ Night Shot เนี่ยนะฮะสีจะไม่สวยขนาดนี้นะครับแล้วก็นะครับนอกจากที่สีจะไม่สวยแล้วเนี่ยสมมุติว่ามีรถวิ่งผ่านมาแล้วมีแสงนะฮะจะทำให้จอเนี่ยขาวหมดเลยทำให้เราขาดการถ่ายในกรณีพิเศษในช่วงระยะเวลาพิเศษที่เราต้องการถ่ายเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับที่ออกมาเป็นสีชัดๆอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้นะครับหาได้ยากครับมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวครับこここういう技術はもうここしかない
えっと、類似の、えーと、製品はあります。ただ、えっと、暗いところ、それから水中、えーそれから霧、えー雨。
はいはいはいมีเครื่องเลียนแบบอย่างนี้ทำมาเยอะขนาดไหนครับบอกว่านะครับปัจจุบันนี้ครับก็มีเครื่องเลียนแบบบ้างนะครับแต่ว่าในหนึ่งเครื่องเลยนะหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถสามารถปรับภาพนะครับจากภาพในน้ำฝนตกหรือจะเป็นภาพกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นภาพที่สวยงามได้ ในเครื่องเดียวกันในหนึ่งเครื่องเนี่ยมีที่เฉพาะนี่ที่นี่ที่เดียวครับอย่างนี้เลย
ไม่ธรรมดาจริงๆนะที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงของเครื่องแก้ไขภาพเครื่องนี้ซึ่งความโดดเด่นของ Innovation เครื่องแก้ไขภาพอยู่ที่การดึงเม็ดสีของภาพที่มืดหรือขุ่นมัวให้มีเม็ดสีเหมือนจริงไม่ว่าภาพที่บันทึกไว้จะเป็นอย่างไรก็ทำให้ภาพชัดเจนขึ้นได้และการใช้งานของ Innovation เครื่องช่วยแก้ไขภาพไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลื่อนประตูทับเท้าเพียงนำสายสัญญาณของกล้อง ซี ซี ที วี มาเชื่อมต่อกับ Innovation เครื่องแก้ไขภาพเท่านี้เครื่องก็จะทำงานและสามารถแก้ไขภาพต่างๆให้มีความชัดเจนดึงสีของภาพให้เหมือนจริงได้ทุกภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นยังไงล่ะใช้งานง่ายและยังเชื่อมต่อกับกล้องได้ทุกยี่ห้อทุกแบบทุกราคาปฏิโถปัจจุบันในรัฐบาลญี่ปุ่นยังนำเอา Innovation เครื่องแก้ไขภาพไปใช้ในหน่วยงานตำรวจดับเพลิงและสนามบินอีกด้วยนะจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะ
えっと、アウターワンの、えっと、今後の将来の試みはどんな？
えーと、先ほどちょっとお話しましたように、一つは今医療系とか、
ああ、
あの新しい分野でその鮮明化技術が使われる。
はい。ครับก็นะฮะเอ่อในอนาคตเนี่ยจะมีการประดิษฐ์สิ่งแปลกๆใหม่ๆหรืออะไรบ้างนะครับก็คือว่านะครับเอ่อแน่นอนครับอนาคตเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเกี่ยวกับด้านการการแพทย์ให้มาก
ก่อนจะจากกันคุณบิวฮารากุชิยังพาไปทำความรู้จักกับทีมที่ช่วยกันคิดค้นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี้ขึ้นมาเครื่องต้นแบบของ Innovation เครื่องช่วยแก้ไขภาพถูกสร้างขึ้นโดยบุคคลเหล่านี้พวกเขาเนี่ยช่วยกันคิดค้นทดลองจนสำเร็จและกลายเป็นนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้และเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนต้องขอปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเขาพัฒนาต่อไปด้วยนะสู้ๆ
わかりました。どうもありがとうございます。